ขออ่ากราบเรียนท่านวิทยากรนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับพ่อพี่น้องทุกท่านเนาะนะครับสำหรับผมนะครับก็ได้รับนะครับ เอาเป็นภาษากลางเอาเป็นภาษากลาง
ได้ได้จะได้
ภาษากลางเนาะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
พี่จัมโบ้
วิทยากรจะไม่เข้าใจนะครับ
ค่ะ
สำหรับผมนะครับได้ รับข้อมูลจากพี่หน่อยเนาะนะครับ ปกติก็ ใช้โทรศัพท์นะครับ เดือนละพันกว่าบาทนะครับ พี่หน่อยว่า โครงการอะไร ประหยัด โทรศัพท์ลงประมาณเดือนละร้อยเจ็ดสิบห้าก็เลยสนใจก็เลยไปคุยกันเมื่อเช้านะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาใช้โปร เอ็กซ์ แอล นะครับ ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ
ค่ะ
เออก็ทดลองดูนะครับ ก็คิดว่าอนาคตนะครับก็เลยว่าจะเอาโปรนี้โทรศัพท์ไว้ที่ศาลากลางบ้านประชาประชาคมบ้านน้ำซับนะครับ เพื่อให้ลูกบ้านมาโทรฟรี เพราะว่าอันนี้โทร้ฟรี
เย ปรบมือปรบมือปรบมือ
ไม่อั้นนะครับ เออนะครับโทรฟรีไม่อั้นไม่พอ
ใช่ค่ะโทรฟรีไม่อั้น ใช่ค่ะ
อินเทอร์เน็ตยังไม่อั้นอยู่นะครับใช่เพราะว่าทุกวันนี้คนทำอะไรก็ใช้อินเทอร์เน็ตทุกอย่างนะครับ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะก็ลองให้พ่อพี่น้องฟังดูนะครับ ก็พิจารณาดู ผมก็ว่ามันดีนะครับวันนี้เนาะอ่ะสำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ